ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แพทริเซียเปิดใจครั้งแรก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานออกมาเห็นสักเท่าไหร่ แต่ยังคงรักกันดีมาก ล่าสุดนางเอกสาวลูกครึ่งแพทริเซียกู๊ด กับนักธุรกิจหนุ่มโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาได้ 3 ปีกว่าๆแล้ว และในขณะเดียวกันเมื่อช่วงเดือนมิถุนายน 65 ที่ผ่านมาทำหลายคนฮือฮาไม่น้อย หลังจากสาวแพทริเซียเตรียมสละโสด ถูกโน้ตทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแล้ว ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการ และเหล่าบรรดาแฟนคลับ แห่ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ล่าสุดแพทริเซียเปิดใจครั้งแรก เล่าย้อนโมเมนต์ถูกขอแต่งงานผ่านเรื่องเล่าเช้านี้ ช่วงครอบครัวบันเทิงว่า ส่วนตัวรู้สึกเซอร์ไพรส์ไม่คิดเลยว่าจะเร็วขนาดนี้ เพราะเพิ่งคุยกันว่าพร้อมหรือยัง แล้วอยู่ๆก็มาขอแต่เป็นโมเมนต์ที่มีความสุขมาก ดีใจที่ได้บอกทุกคนสักที แพทริเซียยังเล่าต่อด้วยว่า ตอนนั้นเที่ยวอยู่กับครอบครัวที่อังกฤษ จากนั้นโน้ตก็บินตามมา เหมือนจะไม่มีพิรุธอะไร แต่ในวันนั้นฝ่ายชาย ชวนออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ตั้งกล้องถ่ายรูปให้ หันกลับมาอีกที โน้ตก็คุกเข่า แต่ก็พูดไม่ออก จนตั้งสติได้แล้วว่า บอกว่า แต่งงานกันนะ เสียงเล็กๆ เบาๆ แพทก็ตอบตกลงด้วยอารมณ์ ตื้นตัน น้ำตาไหล ซึ่งคนที่ผ่านไปผ่านมาก็เฮแสดงความยินดีด้วย ส่วนแหวนที่เห็นไม่ได้ใส่ เพราะแหวนหลวมกำลังเอาไปแก้อยู่ ซึ่งแหวนวงนี้เป็นแหวนของคุณแม่โน้ตให้มา เมื่อถามว่าทำไมขอเร็วขนาดนี้ โน้ตบอกว่าพร้อมแล้ว ถ้าไม่ใช่วันนี้อีก 2-3 ปี ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ดี จึงขอเลย ถามว่ามั่นใจแค่ไหนที่ฝ่ายชายจะมาเป็นคู่ชีวิต แพทริเซียเผยว่าอยู่กับโน้ตแล้วมีความสุข ฝ่ายชายเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่ตอนแรกที่คบกันมาเกือบ 3 ปีแล้ว เขาก็ยังเหมือนเดิม รักแพท รักครอบครัวแพท เข้ากับเพื่อนได้ทุกคน อายุต่างกันแต่เข้ากันได้ดีมาก จึงเชื่อว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่ทอดทิ้งไปไหนสำหรับแผนแต่งงาน ปีนี้คงเตรียมการไม่ทัน ต้องยกไปปีหน้า แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นกลางปีหรือปลายปี ถ้าทันเดี๋ยวอัปเดตต่อไป ตอนนี้มีคุยกันบ้างแล้ว อยากจัดงานเล็กๆ ในวงครอบครัวและเพื่อนสนิท แต่ด้วยความที่คนรู้จักเยอะก็เกรงใจผู้ใหญ่จึงกำลังคิดอยู่ ต้องไปดูสถานที่แล้วเลือกกันอีกที ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ